อันนี้ผมบอกว่าการลงทุนเนี่ย เมื่อกี้ลองให้ทอยลูกเต๋าเราก็จะตกใจ แม่งทอยปุ๊บยังไม่มีอะไรออกแต่111ถูกป่ะ เหมือนกันหุ้นตัวแรกเราอาจจะเป็นสตาร์ก็ได้ หรืออาจจะเป็น EA ตอนราคา100ก็ได้
คอร์ส CSI รุ่นที่ 16 คอร์สการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดที่ทุกคนรอคอย เปิดรับสมัครแล้ว เรียนสดๆ กับอาจารย์ที่เป็นกูรูระดับประเทศตัวจริงมากกว่า 10 ท่าน หลักสูตรนี้จะทำให้คุณบริหารเงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ยกระดับทักษะการลงทุนสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน ได้ลงมือทำ Case Study หุ้นพร้อมกับเพื่อนๆ และเข้าร่วมกิจกรรม Networking กับเครือข่ายนักลงทุนหลากหลายอาชีพ ได้ทั้งความรู้ ความสนุก และสังคมนักลงทุนดีๆ ที่หาที่ไหนไม่ได้ เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งรุ่นเท่านั้น อบรมระหว่างวันที่ 11 กรกฎาคม ถึง 19 กันยายน 69 ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ สแกน QR Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาสุดพิเศษ หรือโทร 081-173-9000 081-173-9000
ได้ยิวเท่าไหร่ เชื่อไหมครับ government bond ก็เคยให้ยิวที่สูงมาก ๆ เหมือนที่เกิด crisis ตอนกรีซเมื่ออาจจะ 7-8 ปีก่อน government bond กรีซนะครับ ให้ดอกเบี้ย 28-29% คุณไปซื้อบอลกรีซนะเราหวังว่ารัฐบาลเขาจะไม่ล้มละลายอ่ะ คุณได้บอลจาก Treasury นะ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ ฟังแล้วตกใจไหม เราซื้อไหมครับ ไม่ซื้อ เพราะกลัวมันจะล้มใช่ปะ แล้วก็พวก High Yield Bond Junk Bond พวกนี้จริงๆ เราก็ต้องมา weight risk reward ratio อะไรอย่างเงี้ยครับ High risk low return low risk low return high risk high return แล้วก็ low risk high return สุดท้ายแล้วจริง ๆ แล้วอ่ะ หุ้นส่วนใหญ่ในตลาดอ่ะ high risk มันจะ high return low risk low return แต่สิ่งที่เราสามารถจะเพิ่ม return โดยที่ลด risk ได้คือ high education ครับ ถ้าเรามีความรู้การลงทุนที่มันมากพอเราสามารถลด risk ได้โดยที่การเพิ่ม return ด้วยอะไรเงี้ยครับ อันนี้ risk กับ return เนาะ อันนี้ให้ดู risk reward ratio การลงทุนในหุ้นสุดท้ายแล้วเราอยากได้หุ้นที่ valuation ดีๆเนาะแต่ว่าราคามันถูกๆ ถูกว่าอยู่ใน quadrant ขวาล่างเนาะเห็นไหมครับ เชื่อไหมครับ เมื่อ 3 ปีก่อนนะหุ้นเวียดนามหุ้นจีนนะอยู่ตรงนั้นเลย แล้วอยู่แบบถูกมากๆ แต่ภายในเวลา 3 ปีนะครับ หุ้นเวียดนามหุ้นจีนเนี่ยมันก็ขึ้นมาแบบนี้ ฉะนั้นราคาเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นน่ะ มันทำให้อะไรครับ มันทำให้ risk reward ratio มันลดลงนะ upside มันลดลง จริงๆ จังหวะที่น่าลงทุนที่สุดอ่ะ มันต้องเป็นจังหวะที่แบบแย่มากๆอะไรเงี้ย จีนช่วงดัชนีฮั่งเส็ง 14,700 ช่วงนั้นนะครับ เขาบอกว่าลบ 3.5 SD โอกาสเกิดขึ้นนี่แทบจะ 1 ใน 2,000 น้อยมากๆ ถ้า 2 SD นี่คือคนได้ A กับคนได้ F ถูกไหมโอกาสเกิดขึ้นหัวแถวกับหางแถวนี่อย่างละ 2.5%ถ้าลบ 3.5 SD แทบจะ 1 ในพันเลย เออนั่นเป็นเหตุผลที่ผมย้ายจากตลาดหุ้นเวียดนามมาจีนเมื่อ 2-3 ปีก่อน แล้วก็ออกคลิป เนาะจริงๆเรย์ ดาลิโอเขาพูดไว้ก่อนหน้านั้นที่เขียนหนังสืออาจจะ 5-6 ปีก่อน แต่เขียนล่วงหน้า ไป 5-6 ปีเนาะใช่ป่ะ เออ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ เราก็เห็นพื้นฐานจีนมันดีเรื่อยๆดีเรื่อยๆ แต่เกิดเหตุการณ์อะไรครับ เกิดเหตุการณ์ regulation เกิดเหตุการณ์ท่านสีลงโทษ แล้วก็ทุกคนก็ขายหุ้น แล้วเป็นไงครับ หลายๆ คนก็กลัว แทบจะแบงค์ใหญ่ๆ investment bank บอกว่าจีนลงทุนไม่ได้ ถูกว่า China uninvestigate เลย ออกบทความเต็มไปหมดเลย จนตอนเนี้ยเขากลับข้างแล้วนะ พอหุ้นลงเขาก็บอกว่าลงทุนไม่ได้ พอหุ้นขึ้นเป็นไง เฮ้ยซื้อเลยซื้อเลยกำลังขึ้นขาขึ้นแล้วถูกว่า ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ เราต้องอ่านบทความพวกนี้แหละ แล้วดูว่าอะไรที่เป็น fact แล้วก็เราก็ต้องเลือกลงทุนช่วงที่มันแย่ๆ แต่ต้องมีอนาคตที่ดีนะ ผมไม่ได้บอกให้ลงทุนแย่ๆอย่างเดียวนะครับ เพราะเวลาเกิด lost decade อ่ะมันไม่ได้เกิดแค่ decade เดียวนะ บางทีมัน 30 decade แบบญี่ปุ่น 40 decade แบบญี่ปุ่นแล้วกว่าจะขึ้นเนาะ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็ใกล้แล้ว เราจะ 30 แล้วนะ 10 ปีนี้ถ้าไม่ได้อะไร แต่จริงๆ ดัชนีหุ้นไทยเนี่ย1,200ไม่ได้เพิ่ง1,200นะ1,200มา 30 ปีแล้วนะครับ นึกออกไหม อันนี้ผมบอกว่าการลงทุนเนี่ย เมื่อกี้ลองให้ทอยลูกเต๋าเราก็จะตกใจ แม่งทอยปุ๊บยังไม่มีอะไรออกแต่111ถูกว่า เหมือนกันหุ้นตัวแรกเราอาจจะเป็นสตาร์ก็ได้ หรืออาจจะเป็น EA ตอนราคา100ก็ได้ เออ เราอย่าคิดว่าเราจะซื้อ EA ได้ตั้งแต่ 5 บาทแล้วมันขึ้นไป100เราอาจจะเปิดมาปุ๊บ เจอ EA 100แล้วเราก็ซื้อไป แต่ด้วยกฎ law of large number ถ้าเราทอยลูกเต๋าไปประมาณ 1,200 ครั้ง โดยเฉลี่ยมันต้องออกหน้าหนึ่งประมาณสัก 200 เนาะหรือเข้าใกล้ 200 มากที่สุด ถ้าทอย 10 ครั้งอ่ะ มันก็อาจจะออก 5 ครั้งหน้าหนึ่งเลยก็ได้ถูกป่ะ แต่ถ้า law of large number เหมือนเราทอยหัวก้อยอ่ะ ถ้า 2 spin มันอาจจะออกหัวหัวก็ได้ แต่ถ้าล้าน spin อ่ะ มันจะเข้าใกล้เนี่ยครับ law of large number การลงทุนก็เหมือนกันครับ ถ้าเราลงทุนช่วงแรกเนี่ย มันเป็นเกมที่ตลกนะ เราอาจจะชนะเซียนหุ้นก็ได้ แต่เราชนะด้วยเหตุผลที่ถูกว่า
โปรสุดท้ายของปี สมัคร CSI Pack รับส่วนลดสูงสุด 500 บาท คอร์สเรียนการลงทุนออนไลน์ CSI Pack ครบจบทุกแนวการลงทุน เรียนรู้ได้ไม่อั้นกว่า 600 วิดีโอ กับคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญกว่า 10 ท่าน เฉพาะวันที่ 12-26 ธันวาคม 68 นี้เท่านั้น คุ้มสุด สมัครแพ็กเกจ 6 เดือน ใส่โค้ดลด 300 บาท สมัครแพ็กเกจรายปีใส่โค้ดลด 500 บาท โปรนี้พลาดไม่ได้นะ สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร 081-203-0000 081-203-0000
ถ้าเหตุผลที่มันถูกไปเรื่อยๆถูกไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยสุดท้ายเฮ้ยผลตอบแทนมันจะดีเซียนหุ้นเขาอาจจะมีปีที่แย่ๆลงทุนเสร็จแย่ๆแต่ถ้าเหตุผลเขาถูกต้องระยะยาวอ่ะ ผลตอบแทนมันก็จะดี เหมือนถ้าเรารู้จักอาจารย์นิเวศเมื่อ10ปีก่อนพอดีนะ เราเห็นอาจารย์นิเวศถือ CPALL แล้วเป็นสัดส่วนที่เยอะสุดในพอร์ตเราก็ซื้อ CPALL ผ่านมา10ปีเป็นไงครับ พอร์ตเราไม่ไปไหนแต่อาจารย์นิเวศรวยขึ้นเพราะอาจารย์นิเวศแบ่งเงินไปเวียดนาม ถูกป่ะ แบ่งเงินไป export ที่เวียดนามแล้วเวียดนามมันโตระเบิดแต่ไอ้ core หลักของเขาอยู่เมืองไทย 60-70% มันไม่โตถูกไหม สิ่งที่ผมว่ามันแตกต่างเนาะการลงทุนผมบอกเลยนะถ้าคุณติดตามมหภาคบ่อยๆเนาะแล้วคุณต้องซื้อขายหุ้นบ่อยๆผมบอกเลยนะคุณไม่ได้ลงทุนนะไม่ได้เป็น investment คุณคือเกมของการเก็งกำไรเนาะ เกมเก็งกำไรก็คือ speculation risk เป็นไงครับสูง gambling risk ก็สูงเนาะแล้วก็เป็น zero sum game เนาะแต่ investment ไม่ใช่นะครับ มันไม่ได้เป็น zero sum game ผมบอกเลยนะครับถ้าซื้อทอง แล้วกำไร ในระยะสั้น zero sum game ไหม sum game นะคุณเทรดทองปีนี้2ปีนี้ซื้อขายขายแล้วกำไรเนี่ย zero sum game แน่นอน แต่ถ้าคุณถือทองยาวๆอ่ะ ก็ถือว่าทองเนี่ยมันคือ real cash แล้วกัน ถ้าเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทองมันเป็น asset มันก็ควรจะเพิ่มมูลค่าเนาะ มันมีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งพอดีผมบ้านอยู่ใกล้ๆสมรักเนาะสมรักเขาเป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่ได้เงินเยอะที่สุด เป็นคนที่ได้เหรียญทองเหรียญแรกเนาะถ้าสมรักเอาเงินที่ได้รับมาช่วงนั้นนะ40 ล้าน50 ล้านเอาไปซื้อทองหมดเลยนะ20-30 ปีก่อนแล้วไม่ทำธุรกิจไม่ทำหมูกระทะไม่ทำอะไรเลย แล้วก็เขารับราชการด้วยเนาะเขารับเบี้ยเลี้ยงอย่างเดียวใช่ปะ ทุกวันนี้ทองจะมีมูลค่าประมาณ500 ล้านบาท แต่เพราะเราคิดว่าเราทำธุรกิจจาก50 ล้านน่ะมันควรจะเป็นพันล้านไงถูกป่ะแต่บางทีธุรกิจอ่ะเวลามันแย่ๆมันเอาหมดเลยนะนึกออกไหมแต่โชคดีอย่างหนึ่งวันที่เขาหมดตัว เขาเบื่อเบื่อเขาบอกลูกเขาใช่ป่ะบอกให้เปิด YouTube หน่อยเขาจะต่อยมวยให้คนที่บ้านดูต่อย ให้คนอื่นดู ลูกเขา ชื่อเบสใช่ป่ะก็เลยเปิดช่อง YouTube ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ลงคลิปต่อยมวยของพ่อตอนหลังปรากฏว่า เขากลายเป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะรายได้ช่วง peak ๆนี่เดือนหนึ่ง2-3 ล้านเป็น top YouTuber ของประเทศไทยเนาะจากตอนเรียนใช่ป่ะ กลายเป็นซื้อบ้านให้พ่อหลายสิบล้านเนาะ wealth ตอนนี้มีเกิน100 ล้านละ ลูกสาวคนนี้ใช่ไหม บางทีช่วงที่มืดมิดที่สุดมันอาจจะ มีแสงสว่างก็ได้ อาจจะเห็นดวงดาวเจิดจรัสที่สุด ผมไม่ได้หมายถึงหุ้นไทยนะ มันอาจจะต้องมืดกว่านี้อีกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตอนนี้มันอาจจะเพิ่งเย็นๆอยู่ <laughs> ผมพยายามจะบอกว่าถ้าคุณถือหุ้นได้ยาวๆ แล้วรายได้เพิ่มกำไรเพิ่มปันผลเพิ่มสุดท้ายมันก็คือการลงทุนนะครับ เนี่ยผมก็เลยจัดไอ้พวกนี้ออกมาให้ว่าการลงทุนการพนันการเก็งกำไรต่างกันยังไงอะไรเงี้ยจริงๆ การลงทุนนะน่าเบื่อมากนะครับ ผมจะเน้นว่า boring การพนันเป็นไงครับ exciting ถูกป่ะ ไอ้เกมนี้หลาย ๆ คนน่าจะเคยเล่นแล้ว ผมให้เลือกแล้วกันว่าเป็นโจรสลัดเนาะ มี3ประตูอะไรเงี้ย ประตูที่1ประตูที่2ประตูที่3อะไรเงี้ยจริงๆอ่ะข้างหลังอ่ะมันจะมีรถสปอร์ตอยู่แค่คันเดียวอะไรเงี้ยผมถามว่าจะเลือกประตูไหนอะไรเงี้ย ใครเลือกประตู1เร็วเกมนี้นาทีเดียว ใครเลือกประตู2ใครเลือกประตู3โอเคจำประตูไว้นะครับ แล้วต่อไปผมเป็นพิธีกรผมก็จะ เอาประตูที่ไม่ใช่ออกประตูหนึ่งสมมุติคนที่เลือกประตู1ใช่ป่ะผมก็อาจจะออกเบอร์2ออกแล้วคุณก็เหลือ1กับ3ถามว่าจะเปลี่ยนไหมคนที่เลือก2ผมก็เอาออกอันนึงแล้วถามว่าจะเปลี่ยนไหม สุดท้ายคำถามสำคัญเลย คุณเลือกประตูนั้นแล้วอ่ะ มันเหลือ อีก2อันผมตัดอันที่ไม่ใช่ออกแล้วเหลือ2อันถามคุณว่าคุณจะเปลี่ยนประตูไหมใครเลือกไม่เปลี่ยนยกมือขึ้นครับ ไม่เปลี่ยนประตูเดิมน่าจะถูกใครเลือกเปลี่ยนครับ คำตอบที่ถูกคือเปลี่ยนเนาะเพราะผมพูดเรื่องนี้หลายรอบแล้ว <laughs> คำถาม
ห้อง Line CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน QR Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ